เราผ่าน วันสำคัญของชาติมาก็คือวันฉัตรมงคลนะครับที่
ค่ะ
เป็นวันสำคัญของ ประชาชนคนไทยนี่นะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็ได้จัดงาน เนื่องในวันฉัตรมงคลที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวานนี้นะครับหลังจากประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษครั้งที่1ครับ2556นะครับท่านก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับโดยบอกว่าเราเพิ่งผ่านวันฉัตรมงคลซึ่งเป็นประเพณีของเราเป็นเรื่องของสถาบันที่พวกเราทุกคนเคารพนับถืออย่างสูงสุด ได้ร่วมกันทำกิจกรรมหลายอย่างและมีกิจกรรมจิตอาสามากมายนะครับในส่วนของรัฐบาล ก็ มีสิ่งที่ต้องดำเนินการและเข้าไปดูแลรับผิดชอบคือเรื่องการสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางแนวปฏิบัติหรือพระราโชบายที่ทรงรับสั่งให้เราได้ดูแลประชาชนให้ดีที่สุดให้ประชาชนมีความสุขนะครับไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดเอาไว้ในเรื่องนี้ครับ
ใน2-3 วันที่ผ่านมานะครับ เราก็ผ่านพิธี วันฉัตรมงคลนะครับและเป็น ประเพณีของเรานะครับ แล้วก็ในเรื่องของวันฉัตรมงคลนั้นก็เป็นเรื่องของสถาบันนะครับ ซึ่งพวกเราทุกคนเคารพนับถือ อย่างสูงสุดอยู่แล้วนะก็เราก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างที่เห็นจนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็มีการทำกิจกรรมจิตอาสาอีกมากมายนะ ผมก็ได้ ดำเนินการในส่วนที่ รัฐบาลจะต้องเข้าไปดูแลรับผิดชอบคือเรื่องการสืบสานรักษาต่อยอด นะครับ แนวทางหรือแนวปฏิบัติหรือพระราโชบายที่ทรงรับสั่ง ให้เราได้ดูแลประชาชนให้ดีที่สุดนะครับ ให้ประชาชนมีความสุข